สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50ยังฟิตได้
ครับวันนี้เราจะออกกำลังกายในเรื่องของขาหรือช่วงล่างกันนะครับมันจะโดนกล้ามเนื้อไม่ว่าเป็นต้นขาก้นของเรานะครับคือช่วงล่างทั้งหมดเลยเพื่อทำให้กล้ามเนื้อช่วงล่างของเราเนี่ยมันกระชับหรือมันเฟิร์ม
ใช่ค่ะกระชับเฟิร์ม
ครับผมเรามี4ท่าง่ายๆนะครับเริ่มต้นจากท่าที่1เราจะทำ
นะ
squat พอเราลงไปปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเตะออกไปเลยครับโอเคสลับไปเลยนะครับ1ลองดู10ครั้งครับผม2 3 4 5 6ท่าที่2นะครับเราจะทำล้างหลังปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเอามือเข้าไปแตะนะครับ แตะนะครับแค่นั้นเองนะครับสลับไปเลยก็ได้นะครับซ้ายขวา10ครั้งนะครับปุ๊บขึ้นมา1 2 3 4 5ท่าที่3นะครับเราขาแตะพยายามเฉียงเฉียงปุ๊บกลับไปเกือบเหมือนวงกลมเลยนะครับโอเคอ่ะลองดูนะครับข้างละ5ครั้ง ไป ปุ๊บกลับมา1ไปเลยครับ2สลับข้างครับ1 2บิดเยอะๆ3 4มาท่าที่4เราจะทำสควอตแต่ว่าขากว้างนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องถึงขนาดซูโม่นะครับลงไปเอามือแตะปุ๊บ แล้วขึ้นมาปุ๊บขยิงปลายเท้าเห็นไหมครับชูมือขึ้นอันนี้คือนับ1ลองดู10ครั้งครับผมครับไป1 2